เป้าหมายคือ ลูกโป่งแดง1ใบม่วง1ใบนะลูกถ้าพร้อมแล้วเชิญได้ครับ
โอ้ย
แดงไปแล้วครับคุณง้อรอดครับ
สีแดงไปแล้ว แดงไปแล้ว
รอดแล้วคุณง้อรอดแล้วครับ เป้าหมายต่อไปคือสีม่วงนะครับ เล็งประมาณไหนอะลูกไปไหนลูก
ไปไหนม่วงไหนลูก
ข้างล่างครับ
ม่วงล่างนะครับม่วงล่างซ้ายนะครับเป้าหมายคือม่วงล่างซ้ายนะครับถ้าโดนภารกิจจบเลยนะครับโอกาสเหลือ4ครั้งครับ
ครับ
โอกาสครั้งที่2ไปเลยลูก ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาครับ ตอนนี้ภารกิจผ่านแล้วนะครับ
ครับ
ไม่มีอะไรแล้วนะครับ
ครับ
แถมหน่อยลูกขอแถม
ขอโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไอ้เหลืองกับลูกสักใบก็ได้ลูก
เหลืองตรงกลางระหว่างแดงม่วงอันบนนะลูก
เหลืองกลางเหลืองกลาง
เลือกกลางครับ
มีเหลืองระหว่างแดงม่วงเห็นไหมลูกข้างบนเนี่ยเห็นไหมเหลืองระหว่างแดงม่วงนะลูกนะ
ครับ
โชว์หน่อยลูก
แม่นมากแม่นมาก
ไม่มีปัญหาครับ
แม่นมาก
โอ้โห
แม่นจริงว่ะแม่นจริงว่ะ
ของจริง
โจทย์ว่ายากแต่น้องเก่งกว่าโจทย์ครับ
ยอด